คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับพบกับรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับในสัปดาห์นี้เราก็จะนำนักเขียนที่เป็นเยาวชนนะครับเพื่อให้สอดรับกับสัปดาห์แห่งเยาวชนเนี่ยนะครับเราก็จะนำนักเขียนที่เป็นเยาวชน3คนมาพูดคุยกันนะครับโดยวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากน้องณรงค์ชัยแสงอัคคีหรือว่าน้องบิ๊กครับซึ่งถ้าจะพูดไปเนี่ยนะประวัติและผลงานเยอะมากนะครับเคยได้รับรางวัล รองชนะเลิศเซเว่นบุ๊คอวอร์ดนะครับในส่วนของกวีนิพนธ์ได้รับรางวัลกวีนิพนธ์ยอดเยี่ยมในโครงการยุวศิลปินไทย 2563 หรือว่า Young Thai Artist Award 2020 จากผลงานชื่อว่าในในโลกใบน้อยนะครับหลายๆท่านก็อาจจะเคยเห็นแล้วและล่าสุดครับวันนี้เราจะได้คุยกับน้องบิ๊กหรือว่าน้องณรงค์ชัยแสงอัคคีเกี่ยวกับงานชิ้นล่าสุดเลยนะนั่นก็คือสถานการณ์บังคับเอ๊ะเป็นยังไงหลายท่านที่ได้ทราบข่าวโครงการประกวด Seven Book Award ก็จะทราบดีนะครับว่าน้องณรงค์ชัยปีนี้เนี่ยเลื่อนฐานะจากรองอันดับหนึ่งตอนนี้เป็นรางวัลชนะเลิศนะครับในกลุ่มของกวีนิพนธ์จากผลงานที่ผมเอ่ยชื่อไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือสถานการณ์บังคับรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้น้องบิ๊กอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับบิ๊กครับ
สวัสดีครับพี่ต้นครับ
ครับผมขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ครับผม พูดถึงสถานการณ์ทั่วไปก่อนตอนนี้ยังไม่บังคับ <laughs> ชีวิตเป็นไงบ้างช่วงนี้เรียนออนไลน์นะคุณผู้ฟังอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าน้องบิ๊กตอนนี้ศึกษาอยู่ที่คณะครุศาสตร์สาขามัธยมศึกษาวิชาเอกภาษาไทยที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับและก็แน่นอนน้องบิ๊กก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องเรียนออนไลน์นะจริงๆตั้งแต่ปีกลายแล้วใช่ไหมฮะแล้วชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้างกับการเรียนออนไลน์เนี่ย
ผมรู้สึกว่าอาจารย์หรือว่าคณะอะไรเงี้ยครับเขาได้เปลี่ยนวิธีการวัดผลใหม่ครับพี่ต้น พอเปลี่ยนการวัดผลใหม่เนี่ยการเก็บคะแนนก็จะเป็นรูปแบบใหม่เป็นรูปแบบของการแบบทำงานส่งครับซึ่งต่างจาก onsite ครับ onsite เราจะมีการสอบการนั่งฟังในห้องมีคะแนน
ครับ ครับครับ
อื่นๆอีกที่ไม่ใช่งานทีเนี้ยพอแบบทุกวิชาเขาสั่งงานมามันก็จะกองอยู่ที่เรา
เขาเรียกว่าหนักกว่าเดิมใช่ไหมถ้าในความรู้สึกของเรานะก็เป็นกำลังใจให้บิ๊กผ่านพ้นทุกอย่างไปได้แล้วก็สำเร็จเป็นบัณฑิตในเวลาอันรวดเร็วนะครับ
ใช่ครับ สาธุครับพี่ต้น
คราวนี้มาพูดถึงงานเล่มล่าสุดก่อนดีไหมล่าสุดสถานการณ์บังคับเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สถานการณ์บังคับนะครับอันนี้บิ๊กขออ่านเป็นคำนำที่บิ๊กได้เขียนไว้ในเล่มเบื้องต้นก่อนนะครับ
ครับผม
เป็น รวมบทกวีนิพนธ์เรื่องสถานการณ์บังคับนะครับเป็นบทกวีแห่งวันวัยของข้าพเจ้าผู้คนและสรรพสิ่งโดยมีกาลเวลาคู่ขนานไปกับลมหายใจของยุคสมัย
ครับ ครับ
ทั้งบีบเค้นผู้คนให้ขับเคลื่อนชะงักผู้คนให้หยุดนิ่งและกลืนกลายผู้คนให้สูญหายไม่ใช่แค่เรือนร่างความคิดการกระทำแต่ความทรงจำก็ยังอยู่ภายใต้ของกาลเวลาเช่นเดียวกันไม่มีสิ่งใดเหลือรออยู่เลยหากจะมีก็มีอยู่รอยเดียวที่คงอยู่นิรันดร์ที่สุดคือความดีอันนี้เป็นแบบคำนำเบื้องต้นของบิ๊กครับ
อืม
ซึ่งจริงๆบิ๊กตั้งชื่อสถานการณ์บังคับแล้วก็เริ่มเขียนเนื่องจากว่าบิ๊กครับอยากที่จะเรียนให้จบอย่างรวดเร็วครับอยากเร่งเวลาที่จะไปทำงานแล้วเพื่อจะได้หาเงินมาดูแลครอบครัว
ครับ อืมอืม ครับผม
ดูตัวเองอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
แล้วก็ได้คุยกับพี่สาวครับว่าบิ๊กอยากเรียนจบเร็วๆจังเลย
อืม
ในขณะที่พี่สาวกำลังทำงานอยู่ครับทำงานเป็น
อืม
work from home ที่บ้านครับ
ครับ
แล้วพี่สาวก็บอกว่า โหแกเรียนสบายที่สุดแล้ว
อืม
มีหน้าที่เรียนก็เรียนไปเถอะเนี่ยฉันอยากทำงานก็อยากย้อนไปตอนวัยเรียนเหมือนกัน
อืม
ผมคิดว่าอ้าวไม่ใช่แค่ผมนี่ที่เผชิญสถานการณ์บังคับการในที่นี้หมายถึงกาลเวลาครับบิ๊กก็เลยมีปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ว่าจริงๆ
อืม
คำว่าเวลากับคำว่าสถานคำว่าเหตุการณ์เนี่ย
ครับ
มันสอดคล้องกันอยู่แล้วเป็นสัจธรรมนะครับ
อืมอืม
ซึ่ง บิ๊กก็เลยคิดมาว่าสถานการณ์บังคับในที่นี้เนี่ยให้คนอ่านเนี่ยได้นึกถึงสถานการณ์ที่เป็นกาลเวลาดังชื่อของเล่มครับแล้วก็สถานการณ์ที่เป็นการณะที่เป็นเหตุการณ์
อืม อืม ครับผม
ซึ่ง ในเรื่องอะครับในรวมบทกวีในเล่มเนี่ยครับ
ครับ
บิ๊กก็ได้เขียนเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นของคนที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆใน
อืม
ระยะเวลานั้นๆในห้วงเวลานั้นๆประมาณนั้นครับซึ่งเป็นการรวบรวมอยู่2ภาคครับบิ๊กแบ่งเป็น2ภาคในเล่มก็คือชื่อภาคที่1ภาคชื่อภาคว่าข้าพเจ้าในห้วงกาลเวลาครับภาคนี้เนี่ยครับก็จะแบบถ่ายทอดเกี่ยวกับอารมณ์ของบิ๊กเองครับที่แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่พบผ่านสายตาของบิ๊กอะไรเงี้ยครับ
ครับ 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 ครับ
ภาคที่2ครับ
ครับ
กาลเวลาต่างดุ่มเดินไปยังผู้คนครับภาคนี้บิ๊กเขียนเหตุการณ์ต่างๆที่ผู้คนเนี่ยเหมือนสะท้อนในมุมมองของพี่สาวคนอื่นๆที่ก็ต้องเผชิญสถานการณ์เหมือนที่บิ๊กเผชิญอะไรเงี้ยครับก็เหมือนที่พี่ต้นพูดว่าสถานการณ์ทั่วไปกับสถานการณ์บังคับเมื่อข้างต้นนั่นแหละครับ
ครับ ครับผม อืมอืม ครับผมเออน่าสนใจนะคือการใช้คำเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราก็ทราบกันดีนะครับในคนที่รักการขีดการเขียนว่าคำคำหนึ่งเนี่ยมีความหมายที่สามารถที่จะนำไปใช้นำไปเล่นนำไปสร้างเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างขึ้นมาได้แม้แต่คำว่าการณะอย่างที่น้องบิ๊กว่าเนี่ยนะการเหตุการณ์เนี่ยนะครับกับอีกคำหนึ่งคือคำว่าการเวลาเนี่ยทั้งสองคำเนี่ยออกเสียงเหมือนกันแต่ว่าความหมายต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับผมขออนุญาตแนะนำคุณผู้ฟังลองหาเล่มนี้มาอ่านดูครับแล้วเราจะได้ทราบว่าวิธีการถ่ายทอดความคิดของน้องบิ๊กณรงค์ชัยแสงอัคคีในเล่มนี้เป็นยังไง อ่ะแต่ในเมื่อเรายังไม่ได้อ่านนะครับเพราะฉะนั้นก็จะขอรบกวนเวลาบิ๊กเลยแหละนะช่วยหยิบบทที่ชอบในสถานการณ์บังคับมาอ่านให้เราฟังนิดหนึ่งครับ
ได้เลยครับพี่ต้น
ครับ
งั้น บิ๊กขอเอาเป็นบทแรกของในเล่มเลยนะครับเป็นชื่อภาคเลยครับชื่อว่าข้าพเจ้าในห้วงกาลเวลาครับ
ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งถ้าพูดอย่างเงี้ยมันจะเป็นคำพ้องเสียงไปใช่ไหมครับ
ครับ
คำว่าการเวลาในที่นี้บิ๊กแก่งว่าการณะขีดเวลาก็เป็นข้าพเจ้าในห้วงกาลเวลา
ครับผม
เป็นโคลงสี่สุภาพครับบิ๊กเขียนว่าการแห่งข้าพเจ้าก้าวไปคาบเกี่ยวกาลสมัยทุกก้าว
ครับ
ผ่านพบและลาไกลเหตุแห่งวัยเอ่ยการอยู่เหนือแรงหนาวโลกโน้มตามวันผันเปลี่ยนเป็นเช่นนี้ทุกวันเพื่อพบกันและกันแผ่เอื้อและเพื่อจากลานิรันดร์เกินยึดยื้อนอข้าจึงเร่งโอบเกื้อเพื่อสร้างรุ่งไร ไกลเหลือเกินระยะก้าวยาวนานทว่าระยะการกว่าสั้น สู้ล้มลุกคลุกคลานเพื่อจุดหมายนาเพื่อชีพได้หยุดดั้นล่องฟ้าอันสลา เราจะเจอกันอีกครั้งเบื้องบนเมื่อต่างมิอาจทนอยู่ได้เก็บเกี่ยวทุกดอกผลทัดแนบใจแลตอนอยู่เรากอดไว้แต่ม้วยเดี่ยวเสมอ อันนี้เป็นบทแรกครับที่เป็นบทเปิดของเล่ม
ครับ โอ้โห สั้นๆแต่ว่าได้ใจความแล้วก็สำหรับท่านผู้ฟังที่ชอบอ่านกวีนิพนธ์นะครับโดยเฉพาะงานประเภทโคลงเนี่ยก็จะรู้ว่าโคลงเนี่ยแต่งยากนะคือไม่ได้หมายความว่าอะไรจะยากไปกว่าอะไรนะครับแต่ว่าการเขียนโคลงเนี่ยนะต้องใช้ทักษะหลายอย่างเพื่อที่จะถ่ายทอดทั้งความคิดออกมาแล้วก็ยังจะมีฉันทลักษณ์มีคำเอกคำโทอะไรต่อมีอะไรอีกนะผมก็รู้นิดเดียวเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าลองไปหาเล่มนี้มาอ่านดูนะครับเชื่อว่าเราจะได้อรรถรสเราจะได้ความคิดต่างๆของกวีอย่างเต็มที่เลยทีเดียวอ่ะทีนี้เราพูดถึงงานเล่มล่าสุดไปแล้วนะครับซึ่งก็คิดว่าเดี๋ยวคงออกมาให้ได้รู้จักกันแหละนะครับคราวนี้มาพูดถึงเล่มนี้ครับคือไม่ใช่ว่าผมมีส่วนร่วมในการทำหนังสือเล่มนี้เพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าพอได้อ่านงานชิ้นหนึ่งของน้องบิ๊กแล้วเนี่ยมันเป็นอารมณ์สะเทือนใจมั้งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนที่เขาเป็นกวีเนี่ยเขามีวิธีมองโลกเขามีวิธีการถ่ายทอดประสบการณ์ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกออกมาน่าสนใจผมกำลังจะพาคุณผู้ฟังไปคุยกับน้องบิ๊กในหนังสือที่บอกว่าได้รับรางวัลยอดเยี่ยมในโครงการยุวศิลปินไทยหรืออย่างไทยอาร์ติสวอร์ดเนี่ยนะครับจริงๆเล่มนี้ได้รับรางวัลเมื่อปี 2020 นะครับ 2563 มาตีพิมพ์ในปี 2564 ชื่อหนังสือว่าในโลกใบน้อยเนี่ยก็เป็นนัยยะอีกแล้วนะคุณผู้ฟังครับเพราะว่าชื่อหนังสือเนี่ยในสระไอไม้ม้วนนอหนูเนี่ยนะแล้วก็มีวงเล็บในที่เราออกเสียงว่านัยยะเนี่ยนะแล้วก็โลกใบน้อย เนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้แล้วเท่าที่ผมสังเกตนะน้องบิ๊กจะชอบตั้งชื่ออะไรแบบนี้เล่าให้เราฟังนิดนึงที่มาที่ไปของเล่มนี้ครับ
ในโลกใบน้อยนะครับเป็นเล่มหนึ่งที่บิ๊กรู้สึกภาคภูมิใจมากเลยครับเพราะว่า ที่มาเบื้องต้นเลยครับบิ๊กเกิดจากที่บิ๊กครับเติบโตมาจาก
ครับ
สำนักกวีน้อยเมืองนครซึ่งสำนักกวีน้อยเมืองนครเนี่ยจะมีการ ส่งรุ่นพี่สู่รุ่นน้องครับ
ครับ
ถ่ายทอดเรื่องกวีนิพนธ์กันทุกปีซึ่งรุ่นพี่ครับก็จะได้รางวัลจากเวที Young Thai Artist Award ครับทุกปี
อืม
เผอิญว่าปี 2020 ครับรุ่นพี่ครับถ่ายทอดความรู้มาสู่บิ๊กหมายถึงส่งต่อครับ
อืมอืม
บิ๊กก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นผมก็จะทำให้เต็มที่ครับก็เลยเริ่มเขียน ในโลกใบน้อยเนี่ยครับเป็นบทกวีที่บิ๊กเริ่มเขียนโดยเกิดจากสิ่งที่บิ๊กผ่านมาในชีวิตครับพี่ต้นเกือบทั้งหมดเลยครับเกิดจากประสบการณ์ส่วนตัวทั้งเป็นนามธรรมและรูปธรรมครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
โดยในโลกใบน้อยเนี่ยบิ๊กแบ่งเป็น3ภาคครับ
ครับ
3ภาคเนี่ยครับก็คือแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ
ครับ
ภาคแรกเนี่ยครับชื่อภาคว่าโลกจำหลักครับซึ่งหมายความตรงๆเลยครับว่าโลกเป็นโลกที่ล้นงดงามจะกล่าวถึงอะไรก็ตามที่เป็นนามธรรมเกี่ยวกับโลกการเกิดโลกอะไรเงี้ยครับซึ่งแบบอ่านแล้วจะ
ครับครับ อืม ครับ
ทำให้นึกถึง สัจธรรมของชีวิตสัจธรรมของโลกอะไรประมาณนั้นครับพี่ต้นส่วนภาคที่2เนี่ยครับบิ๊กเขียนถึง
ครับ ครับ
โลกจำลองครับซึ่งเป็นโลกที่อยู่ในโรงเรียนหรือโลกที่อยู่ในการทำงานอะไรเงี้ยครับเป็นโลกจำลอง
ครับ อืม อืม ครับ
ซึ่งบิ๊กได้แรงบันดาลใจในภาคนี้ทั้งเล่มนะครับมาจากคุณครูของบิ๊กขอเอ่ยชื่อได้ไหมครับ
ครับได้ครับได้ครับ
ชื่อว่าครูจิรวรรณหนูฤทธิ์ครับ
ครับ
ก็คือเมื่อก่อนนะครับบิ๊กเป็นเด็กที่เกเรมากไม่ตั้งใจเรียนเลยแล้วก็
ครับ
จริงๆบิ๊กไม่ได้หมายความว่าเด็กไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยคือเด็กเกเรนะครับแต่คือบิ๊กเนี่ยครับเป็นคนที่
ครับผม
เกเรจริงๆครับพี่ต้นหมายถึงไม่เข้าเรียนโดดเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืมอืมอืม
ซึ่งคุณครูคนหนึ่งนะครับก็คือครูที่บิ๊กเขียนถึงในภาคที่2เนี่ยครับ
ครับผม
ท่านเป็นคนขัดเกลาจิตใจบิ๊กทุกอย่างเลยครับให้เป็นคนที่มองโลกได้กว้างขึ้นได้ลึกขึ้นและเข้าใจโลกมากขึ้นครับ
อืม ครับ ครับ อืม
บิ๊กก็เลยเขียนบทนี้ครับสะท้อนถึงความเป็นครูทั้งบทเลยครับทั้งภาคเลยครับแล้วก็
อืม
ภาคที่3ชื่อว่าโลกจำเป็นครับ
ครับ
โลกจำเป็นในที่นี้บิ๊กเขียนถึง สิ่งที่บิ๊กผ่านมาในวัยเด็กของบิ๊กครับเป็นภาพผ่านสายตา
อืม
เหตุการณ์ที่พบเจอในชีวิตก็คือ บิ๊กครับเติบโตมาจากสลัมครับพี่ต้นเป็นอาจจะเรียกว่าครอบชุมชนแออัดอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แล้วเหตุการณ์ต่างๆก็เกิดขึ้นมันพอบิ๊กโตขึ้นมาเนี่ยชีวิตบิ๊กเปลี่ยน
ครับ
พลิกมาจากการความลำบากในอดีตแล้วใช่ไหมครับ
อืม อืม
แต่สิ่งที่ยังอยู่ก็คือความทรงจำที่มันเกิดขึ้นในวัยเด็กครับมันยังคอยแบบเตือนบิ๊ก
ครับ อืมฮึ
ให้บิ๊กรู้สึกว่าทุกครั้งที่ บิ๊กท้อครับ
ครับ
บิ๊กจะต้องรีบลุกขึ้นมาให้ทันให้เร็วที่สุดครับเพราะในวันนี้ครับบิ๊กมีโอกาสหลายๆอย่างแล้วก็บิ๊กพยายามที่จะคว้ามันครับพี่ต้นในอดีตนะครับที่เป็นเด็กๆครับในภาพนี้ได้เขียนถึงการโดนตัดน้ำตัดไฟ
อืม อืม ครับ ใช่ ใช่ใช่
การ ไป ถือขวดกระป๋องขอเศษทานซึ่งเป็นตัวละครหนึ่งที่สมมุติขึ้นมาจากชีวิตจริงของผู้เขียนครับใช่ครับก็เลยเกิดเป็นในโลกใบน้อยก็เป็นในโลกของผมนี่แหละครับ
ครับ คุณผู้ฟังที่เคารพเรื่องที่น้องบิ๊กเล่าออกมาเนี่ยเราพบเห็นได้นะทั้งในส่วนของชีวิตของคนที่ต้องพูดง่ายนะหาเช้ากินค่ำอยู่ในสภาพแวดล้อมบางอย่างที่มันอาจจะไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของความคิดแต่ยังไงก็ตามครับบิ๊กได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วนะครับว่าสามารถที่จะเอาชนะเรื่องราวเหล่านั้นได้แล้วก็มีแรงบันดาลใจดีๆมีคำแนะนำดีๆโดยเฉพาะจากคุณครูนะตอนที่ผมมีส่วนร่วมในการช่วยทำหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมยังแอบคิดเลยนะว่าเอ๊ะการที่บิ๊กเรียนครุศาสตร์บิ๊กอาจจะมีต้นแบบดีๆจากคุณครูนะก็เลยทำให้อยากจะเป็นครูอยากจะมีโอกาสได้ถ่ายทอดประสบการณ์ช่วยแก้ปัญหาชีวิตให้กับนักเรียนเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ไปตกอยู่ในสภาวะที่มันเลวร้ายช่วยให้เขาใช้การศึกษาในการขัดเกลาคนอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าครับบิ๊ก
อันนั้นก็มีส่วนครับพี่ต้นก็คือ
ครับ
ในเล่มครับก็จะมีสะท้อนคิดสมมติผู้อ่านเป็นเด็กในวัยเดียวกับผมเนี่ยครับพี่ต้น
อืม ครับครับ
เขาผมคิดว่าไม่มากก็น้อยที่เขาจะคิดว่าโอเคอันนี้ผมเห็นด้วยโอเคอันนี้ผมจะนำไปปฏิบัติ
ครับ
เหมือนที่พี่คนนักเขียนเขียนอะไรประมาณนั้นนะครับผมคิดว่าน่าจะมีส่วนนะครับ
ครับผม อืมอืมแล้วนี่เป็นแรงบันดาลใจให้เราเลือกเรียนครุศาสตร์ด้วยหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆผมจะเล่าให้พี่ต้นฟังว่าตอนแรกเลยครับ
ครับ ครับ
ผม สอบติด คณะมนุษยศาสตร์ภาษาไทยที่ม.เกษตรครับ
อืม ครับครับ
แล้วก็ติดสัมภาษณ์ที่อักษรศาสตร์ที่ศิลปากรซึ่งไม่ใช่เป็นสายครูเลยครับผม
ครับ ครับผม
แต่คุณครูของผมเนี่ยก็แนะนำให้ผมเนี่ยลองดูคณะครุศาสตร์ดูไหมครับเป็นแบบตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วก็
อืม อืม ครับผม
จากการที่ผมเรียนได้อาศัยอยู่กับครูที่บ้านพักครูอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
บ้างบางวันที่ต้องฝึกซ้อมการเขียนแต่งกลอนอะไรเงี้ยครับหรือมีการแข่งขันต่างๆผมรู้สึกว่าผมได้สัมผัสวิถีชีวิตของครูแล้วก็รู้สึกว่าการเป็นครูเนี่ยมันยิ่งใหญ่คำว่ายิ่งใหญ่ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ายิ่งใหญ่กว่าอาชีพอื่นๆในเชิงเกียรติยศอะไรเงี้ยนะครับ
ครับครับ ครับ อืม ครับผม ครับผม
แต่ยิ่งใหญ่ในที่นี้หมายถึงว่าภาระและหน้าที่ครับยิ่งใหญ่
อืมอืม
มันคือการสร้างคนคนหนึ่ง
ใช่ใช่
ผมรู้สึกว่า การที่ผมด้อยโอกาสในอดีตนะครับ
ครับ
แล้วผมได้โอกาสจากคุณครูเนี่ย
อืม
ผมรู้สึกว่าต้องมีเด็กที่ เป็นเหมือนผมอาจจะไม่เทียบเท่าที่ผมเป็นอยู่หรือหนักกว่าที่ผมเป็นอยู่อะครับ
ครับ
ผมคิดว่าถ้าผมได้เป็นครูในอนาคตเนี่ย อุดมการณ์ผมในตอนนั้นนะครับผมรู้สึกว่าอย่างน้อยผมก็ได้ช่วยเด็ก
ครับ
อาจจะไม่ได้ไปสอนเด็กในห้องแต่การงานเขียนของผมหรือว่างานที่เกี่ยวกับการสอนของผมเนี่ยอาจจะช่วยเขาได้อะไรประมาณนั้นครับพี่ต้นในตอนนั้นนะครับที่เข้าครุศาสตร์
อือฮึ ครับ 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 เป็นอุดมการณ์และเป็นทิศทางที่ดีแล้วผมเชื่อว่าอีกไม่นานคุณครูบิ๊กก็จะสำเร็จการศึกษาแล้วก็จะได้ทำหน้าที่ในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังนะครับก็เป็นกำลังใจให้ครับผมจริงๆนะคุณผู้ฟังครับเราคุยกับน้องบิ๊กเนี่ยนะผมก็เปิดหนังสือตามไปด้วยนะผมชอบมากนะใน3
สาธุครับ
part ใน3ส่วนเนี่ยนะก็จริงๆชอบทั้ง3 part แหละแต่ว่าโดยเฉพาะ part ที่2เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าจากกระเป๋าสตางค์นะมันก็อ่านดูแล้วก็บีบหัวใจ <laughs> ไม่น้อยเลยนะ เรื่องโรงเรียนของเราเคยน่าอยู่นะแท้ไม่มีเรือจ้างกลางโรงเรียนคุกห้องเรียนไม่มีเทคโนโลยีแทนที่ครูได้อะไรอย่างเงี้ยคือ part ที่2เนี่ยเป็น part ที่น่าสนใจอาจจะเป็นเพราะว่าผมมีประสบการณ์คล้ายๆกับบิ๊กก็ได้ส่วนภาคที่3เนี่ยนะอย่างร่มวิเศษหรือมิ่งมิตรนิดนิรันดร์กระปุกชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเป็นงานที่ต้องอ่านครับคุณผู้ฟังครับเป็นงานที่ต้องอ่านจริงๆนะคือ
ขอบพระคุณครับ
เล่มเนี้ยนะผมเชื่อว่าออกมาระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมเพราะตอนนั้นที่เราทำรู้สึกเราจะออกมาช่วงประมาณก่อนที่จะมีการประกวดเซเว่นบุ๊กใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับอ่ะมาพูดถึงเราคุยกันมาก็พอสมควรนะครับหนังสือเล่มใหม่เนาะในการเขียนงานเรามีแรงบันดาลใจยังไงอ่ะทีนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องอันเนี้ยสถานการณ์ทั่วไปและเป็นสถานการณ์บังคับด้วย <laughs> ก็คือเรื่องของภาวะโควิดนะชีวิตทั่วไปเราก็ได้ทราบแล้วส่วนหนึ่งที่บิ๊กเล่าให้เราฟังคราวนี้ในการเขียนงานเนี่ยภาวะแบบเนี้ยโควิดเต็มบ้านเต็มเมืองเรื่องของวัคซีนเรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันมีผลต่อการเขียนงานของเราไหม
หมายถึงงานโดยทั่วไปใช่ไหมครับพี่ต้น
ใช่ครับการเขียนบทกวีเนี่ยที่บิ๊กบอกว่าบิ๊กเขียนสะสมมาไว้อย่างนี้เนี่ย
อ๋อครับ
มีอะไรยังไงเล่าให้เราฟัง
บิ๊กรู้สึกว่า ย้อนกลับไปอีกนะครับพี่ต้น
ครับ
คือ ภาวะกดดันของการเขียนเนี่ยมันเกิดขึ้นกับบิ๊กตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
ครับ
คือตอนเด็กๆเนี่ยบิ๊ก เป็นสายประกวดกลอนสดครับพี่ต้นซึ่งจะต้องบอกหัวข้อขณะนั้นและจับเวลาแบบฉับพลันซึ่งมันเป็นภาวะกดดันว่าเราจะต้องเขียนครับซึ่งการเขียนเนี่ยมันต้องขีดขีดขีดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ อืม อืม ใช่ครับ
แล้วเราหลังจากขีดเขียนเสร็จเนี่ยเราก็ต้องคัดไปในฉบับจริงให้มันสวยงามเพื่อที่จะส่งให้กรรมการภายในเวลาแล้วแต่เวทีครับ2 บท10นาที1 บท2นาทีอะไรประมาณนั้นซึ่งมีรู้สึกว่านี่คือภาวะกดดันที่เราผ่านมาแล้วรู้สึกว่าโอเคอันนี้คือภาวะกดดันในการเขียนกวี
ครับ โอ้โฮ โอ้โฮ ครับ ครับ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ภาวะกดดันธรรมดาครับ
ครับ
เป็นภาวะกดดันทางเหตุการณ์อารมณ์และอื่นๆเยอะมากครับที่ไม่เกี่ยวกับเวลาสักเท่าไหร่ผมรู้สึกว่าภาวะกดดันเนี่ยมันอยู่กับคอนเทนต์หลายๆอย่างด้วยนะครับพี่ต้น
ครับ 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 อืม อืม
บางครั้งบิ๊ก หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะพิมพ์บทปกติบิ๊กจะพิมพ์บทกวีผ่านโทรศัพท์ครับ
ครับ
บิ๊กหยิบโทรศัพท์ขึ้นจะพิมพ์บทกวีเนี่ย แล้วอยากพิมพ์เกี่ยวกับการสะท้อนเหตุการณ์ต่างๆในบ้านเมืองของเราเนี่ย
ครับ
บิ๊กรู้สึกว่าบางครั้งมันเหมือนมีภาวะกดดันทางกรอบของสังคมเนี่ยทำให้บิ๊กต้องปิดหน้าจอโทรศัพท์แล้วก็ไม่ได้เขียนต่อครับ
อืม มันสะเทือนใจอะเนาะ
หรือบางครั้งบิ๊กเขียนกลอนใช่ไหมครับพี่ต้นเขียนกวีนิพนธ์ทางโทรศัพท์เขียนเสร็จแล้ว
เออๆครับ ครับ ครับ
บิ๊กก็ต้องกดที่หน้า Facebook อะครับแล้วเขียนตั้งค่าไว้แค่ฉันเพื่ออ่านคนเดียว
อืม ครับ ครับผม
ซึ่งมันไม่บรรลุวัตถุประสงค์ของกวีนิพนธ์ครับเพราะว่ากวีนิพนธ์เนี่ยศิลปะเนี่ยจะบรรลุวัตถุประสงค์ได้ก็ต่อเมื่อเราได้สื่อสารให้คนอ่านแล้วเขาเข้าใจตรงกับเราหรือเกิดจินตนาการใช่ไหมครับ
อืม ครับผม ใช่แต่มันก็มีเหตุผลอยู่เบื้องหลังนะว่าทำไมเราต้องให้เป็นแค่ฉันคนเดียวที่เห็นโพสต์นั้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ
ใช่ครับแต่ท่ามกลางภาวะกดดันนะครับพี่ต้นมันก็มีหลายบทกวีที่เราได้อ่านแล้วรู้สึกว่ามันจรรโลงใจเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ อืม
อย่างงานของอาจารย์ชมัยพรครับ
ครับ
ผมได้อ่านทุกวันแล้วผมรู้สึกว่า
อา
ท่ามกลางความเหนื่อยร้ายอะครับพี่ต้น
ครับ
ผมรู้สึกว่าใจผมชื้นขึ้นมากแล้วเป็นบทกลอนสั้นๆที่ได้อ่านแล้วรู้สึกว่า
อืมอืม
นี่แหละครับเป็นการจรรโลงจิตใจท่ามกลางภาวะกดดัน
อ่ะก็เป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นทุกอย่างนะครับจริงๆเนี่ยอย่างภาวะโควิดเนี่ยก็มีบางคนพูดนะครับว่าในแง่หนึ่งเราก็หดหู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะจนบางคนเนี่ยหดหู่มากเขียนอะไรไม่ได้เลยนะแต่บางคนก็บอกว่าอ่ะฮึดมีแรงใจเก็บข้อมูลไว้แล้วก็เขียนออกมาไม่ว่าจะเป็นกวีนิพนธ์เป็นเรื่องสั้นหรือบางคนตั้งใจจะเขียนเป็นนิยายด้วยซ้ำเท่าที่ฟังมานะบิ๊กมีความตั้งใจแบบนั้นหรือเปล่า
ครับ บิ๊กรู้สึกว่า ถ้าเขียนรวมเล่มเกี่ยวกับโควิดอะไรเงี้ยครับบิ๊กไม่ได้มีความตั้งใจเกี่ยวกับการรวมเล่มเป็นโควิดขนาดนั้นแต่ว่าอันนี้บิ๊กแอบคิดเล่นๆนะครับพี่ต้น
ครับ อืม ครับ ครับครับ
ในอดีตนะครับมีสมมติมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ครับผม
กวีในอดีตนะครับก็จะเขียนบันทึกเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บิ๊กรู้สึกว่าถ้ามีกวีสักท่านหนึ่งหรือหลายๆท่านที่ได้เขียนไปแล้วเนี่ยครับเกี่ยวกับเหตุการณ์โควิดเนี่ย
อืม อืม อืม
ในอนาคตอีก100 ปี50 ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยครับ
ถูกต้องครับ
มันอาจจะเป็นบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของโลกให้คนรุ่นหลังครับได้มาศึกษาและได้มาสัมผัสเหตุการณ์นะครับ
ใช่ ใช่ ครับผมเห็นด้วยเลยนะเพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยมีนักเขียนหลายคนทีเดียวที่ตั้งใจจะทำแบบนี้แล้วก็ได้ลงมือทำไปแล้วอ่ะแล้วก็ตอนนี้มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วครับบิ๊กครับอยากจะฝากอะไรถึงผู้ฟังไหมโดยเฉพาะในกลุ่มของคนในวัยเดียวกับเราเนี่ยหรือพูดถึงผู้ฟังทั่วๆไปก็ได้ที่ชื่นชอบบทกวีครับ
สิ่งที่บิ๊กอยากจะฝากใช่ไหมครับให้เพื่อนๆกวีหรือว่าให้รุ่นน้องกวีหรือว่าให้กวีทั่วไปใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม ครับครับ
บิ๊กรู้สึกว่า บทกวีครับมันมีคุณค่าเหนือไปกว่าการเป็นตัวอักษรนะครับพี่ต้น
ครับผม
อันนี้บิ๊กคิดด้วยความคิดของบิ๊กเองในทัศนะของบิ๊กเองเลยนะครับ
ครับผม ครับครับ
แล้วบิ๊กอยากจะฝากบอกกับเพื่อนๆว่า บางครั้งบทกวีครับมันอาจจะเข้าใจยาก แต่มันไม่ยากเกินที่จะเข้าใจได้บิ๊กอยากจะให้ เพื่อนๆเนี่ยลองเปิดใจครับทุกๆสิ่งอย่างมันเริ่มต้นจากการเปิดใจเมื่อเราเปิดใจแล้วเนี่ย
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันไม่ยากที่จะเข้าใจครับแล้วก็บทกวีเนี่ยนอกเหนือที่จะเป็น ตัวหนังสือบนบรรทัดแล้วเนี่ย
ครับ
ผมรู้สึกว่าบทกวีเป็นเหมือนมรดก
ครับ
อย่างหนึ่งครับของประเทศของเราของโลกของเราครับแล้วก็สำหรับตัวผู้เขียนเองเนี่ย
ครับ ครับผม
นอกเหนือจากที่ดิน บ้านหรือรถเนี่ยครับบทกวีคือมรดกของชีวิตของตัวกวีเช่นเดียวกันครับอีกอยากจะฝากว่าช่วยกันรักษานะครับพี่ต้นเพราะว่ารู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ยในกวีนิพนธ์เนี่ยเพื่อนบิ๊กร้อยทั้งร้อยเนี่ยไม่มีใครที่จะอ่านเลยมันบังคับกันไม่ได้หรอกครับว่า
ครับ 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 ใช่ใช่
ต้องมาอ่านนะ
อืม
แต่ว่าอย่างน้อยครับเปิดใจแล้วเราจะเข้าใจบทกวีครับอย่างส่วนตัวผมใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
จากการที่ผมได้อ่านบทกวีจากกวีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ
ครับครับ
ผมรู้สึกว่ามันสร้างความเปลี่ยนแปลงกับชีวิตผมมากมายเลยครับในแง่ของการมองโลกการใช้ชีวิตอย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยอ่านงานของอาจารย์จิรนันท์
อืมอืม ครับ
ปิ๊บปรีชา
อ๋อครับผม
ผมรู้สึกแล้วก็อ่านงานของอาจารย์มนตรีศรียงโลกในดวงตาข้าพเจ้า
ครับผม
ผมรู้สึกว่างานต่างๆเหล่านี้ครับเปลี่ยนชีวิตของผมไปในหลายแง่มุมเลยครับพี่ต้นในแง่ของการมองโลกเข้าใจโลกและการ
ครับ ครับ
ใช้เวลาให้คุ้มค่า
ครับ
ผมรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเยาวชนหรือเพื่อนๆนะครับ
ครับ
ได้อ่านบทกวีมันอาจจะช่วยให้เราเนี่ยมีสุนทรียะในการมองโลกแล้วก็ช่วยสนับสนุนความคิดของคุณที่จะทำอะไรในชีวิตได้ครับ
เป็นคำแนะนำจากเยาวชนผู้เขียนงานกวีนิพนธ์แด่เยาวชนด้วยกันผมถือว่านี่แหละคือ meaning between the lines หรือความหมายระหว่างบรรทัดที่กวีเนี่ยเขารู้สึกและเขาถ่ายทอดออกมาแน่นอนครับคงไม่มีใครมานั่งเขียนหรืออาจบิ๊กอาจจะเขียนอย่างที่พูดมาก็ได้แต่ว่าเมื่อเราได้อ่านและได้พูดคุยกับกวีผ่านงานเขียนของเขาเนี่ยเราจะมองเห็นความหมายที่แทรกที่ซ่อนเอาไว้และผมก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือไม่ก็ตามเนี่ยจะรู้สึกเลยว่างานของบิ๊กเนี่ยมีพลังแต่ไม่ใช่แค่ การบรรยายเฉยๆแต่เป็นเรื่องของการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตรวมถึงมุมมองต่างๆที่กวีมีต่อสิ่งรอบตัวนะครับผมถือว่าเป็น เรื่องที่ดีมากนะที่เราได้มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณน้องบิ๊กณรงค์ชัยแสงอัคคีมากๆนะที่ให้เกียรติกับรายการของเราในวันนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆเรื่องนะครับแล้วก็ผลิตงานดีๆออกมาให้เราอ่านอีกเยอะๆนะครับ
ขอบคุณครับได้เลยครับ
ครับ โอเคขอบคุณมากๆครับแล้วก็รักษาสุขภาพนะสำคัญที่สุดเลยนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับบิ๊กครับ
สวัสดีครับ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน สำหรับท่านผู้ฟังที่มีความประสงค์จะสนับสนุนกิจการของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 910 9565 หรือที่อีเมล writersocenter@gmail.com ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ